น้ำยาซักผ้า DIY ชุดนี้ทำง่ายประหยัดมากเลยนะคะ สูตร 15 ลิตรนะคะ ผสมแล้วจะได้ประมาณ 12-13 ขวดนะคะ ตัวนี้คุ้มค่าราคาประหยัดนะคะทำหนึ่งครั้งประหยัดเงินได้เยอะเลย อุปกรณ์ผสมนะคะมี N70 นะคะ ผงข้น LAS 50 นะคะ F24 ผงฟองสารกันเสียนะคะ น้ำหอมสีผสมแล้วก็น้ำเปล่าประมาณ 12 ลิตรค่ะ ทำง่ายราคาประหยัดนะคะ ทุกบ้านทำได้เลย ได้ผลลัพธ์สะอาดนะคะ น้ำยาซักผ้าของเราเข้มข้นมากค่ะทำใช้เองในครัวเรือนได้นะคะทำขายทำแจกเพื่อนบ้านได้เลยนะคะ วิธีผสมให้นำ N70 นะคะ LS 50 แล้วก็ F24 นะคะ กวนให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นเติมน้ำไปทีละ 1 ลิตรนะคะ กวนไปเรื่อยๆ จนเนื้อเข้ากันดีนะคะ แล้วก็เติมน้ำให้ครบ 12 ลิตรเลยค่ะ กวนให้เข้ากันเลยนะคะ จากนั้นนะคะอย่าให้หัวเชื้อเป็นก้อนนะคะทำให้น้ำยาซักผ้าของเราแยกชั้นไม่สวยค่ะ จากนั้นขั้นตอนที่ 3 นะคะ ให้เอาผงฟองมาละลายน้ำแยกนะคะ ประมาณ 1 ลิตรนะ แล้วก็เอาไปกวนให้เข้ากันกับน้ำยาเมื่อกี้นี้ของเราเลยค่ะ 4 นะคะ ให้เราเติมสารกันเสียนะ น้ำหอมนะคะ ลงไปกวนให้เข้ากันอีกรอบนะคะ แล้วก็ค่อยๆ เทผงข้นลงไป กวนให้ละลายเป็นเนื้อเดียวกันเลยนะคะ กวนไปเรื่อยๆ เลยค่ะ จากนั้นจะถึงขั้นตอนการเทสีนะคะ สีนี้เราจะผสมแยกข้างนอกก่อนนะคะ ใส่ถ้วยเล็กๆ ได้เลย ใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะ ตัวนี้ไม่มีผลกับการใช้งานนะ ที่บ้านนะคะจะใส่นิดนึงนะ ให้มันออกสีฟ้าๆนะคะ สีจะสวยมากๆเลยค่ะ น่าใช้นะคะ จากนั้นนะคะ เสร็จขั้นตอนนี้เรากวนไปอีกทีนะคะ กวนไปเรื่อยๆเลย ให้เนื้อเขาเข้ากันดีเลยนะคะ จากนั้นให้เราตั้งทิ้งไว้นะ ประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ รอจนฟองยุบดีเลย แล้วเราก็ตักใส่ภาชนะได้เลยค่ะ ภาชนะที่เราใส่นะคะ จะเป็นขวดน้ำ 600 ml นะคะ วันนี้เราทำได้ประมาณ 13 ขวดเลยนะคะ ประหยัดสะอาดใช้งานได้คุ้มค่าเลยนะคะ บ้านไหนซักผ้าบ่อยๆนะคะ ร้านอาหารโรงแรมโรงงานนะคะ เอาไปขายเขาได้เลยค่ะ ขวดละ 25-30 บาทได้อาชีพเสริมด้วยนะคะ ตัวนี้สีสวยมากๆเลยนะคะ ใครสนใจอยากลองทำนะคะ มีชุดทำน้ำยาล้างจาน น้ำยาซักผ้า แล้วก็ชุดทำน้ำยาปรับผ้านุ่มนะคะ สูตร DIY 15-20 ลิตรนะคะ พิกัดสินค้ากดที่ตะกร้าด้านล่างเลยค่ะ